กลับเข้ามาครับผมยังอยู่กับคุณสมชายแสวงการอดีตสมาชิกวุฒิสภาเอาล่ะคุณสมชายบอกว่าถึงวินาทีนี้เห็นคุณทวีเป็นแบบนี้ เห็นห้องชั้นสิบสี่ตามที่หมอลงไปถ่ายคือทุกอย่างมันค้านสายตาหมดคุณสมศักดิ์ก็ยังคงไม่สะดุ้งสะเทือน
ครับ ไม่ไม่ใช่คุณสมศักดิ์ไม่ใช่คำสั่งมันมาอย่างนั้น คำสั่งของทีมที่เขาประชุมกันอยู่หลังไมค์เนี่ยนะ ก็อวยนายใหญ่กันว่าเฮ้ยสู้สู้เต็มที่เพราะออกไปไม่ได้แล้วตอนนี้ต้องสู้
เดี๋ยวโทษทีแฝงตัวไปอยู่ในนั้นเหรอทำไมรู้ว่าเขาสั่งกันอย่างนั้น
ก็นั่นตุ๊กเจียกตุ๊กแกก็มีบ้าง
อ่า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 
<laughs> ก็ก็ไม่เป็นไรก็วิธีการสู้ก็คือก็ดูจากสีหน้านายกแล้วกัน
ฮะ
<laughs> ที่ออกมาสู้เนี่ย
ฮะ อ่า
คืองี้สู้เห็นเห็นดีอยู่แล้วเพราะว่าหนึ่งเนี่ยคำสั่งศาลเขียนว่านัดพร้อมหรือไต่สวนสิบสามมิถุนาความหมายคือคุณทักษิณต้องไปศาล ถ้าไม่ไปศาลเนี่ยต้องมีเหตุอันสมควรที่ศาลเชื่อ ว่ามาไม่ได้เช่นผ่าตัดเช่นออกนอกประเทศแต่ถ้าคุณทักษิณไม่มาศาลศาลไม่เชื่อนะออกหมายจับเลยนะ คำสั่งศาลชัดเจนมาก นะครับ สองคือเมื่อออกไปกาตาร์ไม่ได้เอาละจะไปพบทรัมป์หรือไม่พบทรัมป์ทรัมป์ก็ไม่ได้เชิญเนี่ยมันก็ทำให้มาสู่ประเด็นที่สองว่าเฮ้ยออกข้างนอกไม่ได้แล้วทำไงก็ต้องไปศาลไปศาลทำไงก็ต้องสู้สู้แล้วทำไงต่อเมื่อแพทยสภาเนี่ย คุณอุ๊งอิ๊งพูดในสภาว่าให้รอผลมติแพทยสภาและให้ยอมรับนะวันที่อภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยเชื่อมั่นมากเลย เพราะเชื่อมั่นว่ามติแพทยสภาจะ บอกว่า
เป็นคุณกับพ่อเขา
เป็นคุณแล้วผมรู้สาเหตุด้วยรู้ชื่อคนด้วยที่ไปวิ่งทำอะไรเนี่ยครับก็ไม่เป็นไรแต่วันนี้ต้องขอบคุณท่านอาจารย์ประสิทธิ์วัฒนาภาและแพทยสภาทุกท่านที่ผมเคารพ คณบดีทุกท่าน เจ้ากรมการ แพทย์ทั้งหลายทหารบกทหารเรือยกเว้นตำรวจเพราะไม่ได้ลงมตินะ ก็มีอยู่ สามสี่ คนที่ยังอยู่หน่วยราชการสาธารณสุขเนี่ยที่ลงมติอีกแบบหนึ่งที่เหลือเนี่ยลงมติเกือบเอกฉันท์
มาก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 
ถูกต้องอย่างที่อาจารย์ประสิทธิ์ว่า
อืม
เพราะคณบดีทุกท่านคือครูบาอาจารย์ของแพทย์ทั้งประเทศ คำถามว่าถ้าท่านเห็นเอกสารสามร้อยหน้าซึ่งเป็นแค่ nursing note ไม่มีอาการวิกฤตใดๆผมย้ำนะไม่มีอาการวิกฤตใดๆนะยกเว้นผ่าไหล่สี่รูที่พูดเนี่ยวันหนึ่ง ผมจะส่งเอกสารนี้ไปที่ศาลถ้าศาลท่านนัดไต่สวนผมจะเบิกเอกสารนี้ส่งศาลเองนะครับ ว่ามันมีหลักฐาน บอกนิดหน่อยก็ได้หลักฐานทางยา หลักฐานการ MRI หลักฐานอะไรพวกนี้มันคือตัวบอกว่าป่วยหนักไม่หนัก คุณต้นป่วยหัวใจวายอ่ะมันต้องทำไงปั๊มหัวใจฉีดยากระตุ้นยาพวกนี้ไม่มีอยู่ในใบรายงาน
อืมเข้าใจแล้วคือมันเป็นเอกสารที่หายากที่สุดในโลกนะคุณรู้ใช่ไหม
ซึ่งผมไม่มีแต่ว่าแพทยสภาได้ไปแล้ว
เข้าใจเอาล่ะแต่ทีนี้เข้าเรื่องเลยขออนุญาตต้องถามแบบนี้ว่าทั้งหมดทั้งปวงที่ฝ่ายไม่ชอบคุณทักษิณหรือฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับวิธีการของคุณทักษิณเนี่ย กำลังคาดเดาแบบนี้แต่เชื่อไหมครับนอกจากข่าวที่บอกว่าเฮ้ยคุณทักษิณไม่มีทางติดคุกหรอก อะไรก็ต้านไม่อยู่เพราะมันเดิมพันถึงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสามารถจะบันดาลคุณบันดาลโทษให้เลยอ่ะ
ก็ ผมว่าทั้งผู้บัญชาการเหล่าทัพและผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติปัจจุบันเนี่ยตามกฎหมายใหม่ตามที่ท่านทำงานนะ ไม่ไม่ค่อยได้อิงการเมืองเท่าไหร่มากนักแม้นะแม้แต่ว่าจะมีตำแหน่งของแพทย์เนี่ยที่จะเป็นรองผบตร
นี่แหละ คือคือคุณผู้ชม
<laughs> และอาจจะเป็นผบตรได้ด้วยนะ
มีข่าวลืออย่างนี้ข่าวลือนะว่าบำเหน็จในการช่วยเหลือครั้งนี้
ข่าวลือข่าวลือ
ขยับขึ้นไปเป็นผู้ช่วยแล้วเดี๋ยวจะขยับไปเป็นรองแล้วขยับไปเป็นผบเลยจริงไหม
ผบเนี่ยมันก็เป็นความใฝ่ฝันของทุกคนอย่าว่าแต่ตำรวจจบโรงเรียนนายร้อยเลยตำรวจจบนิติศาสตร์ก็อยากเป็นหมอก็อยากเป็นบ้าง
ข่าวลือนะข่าวลือจากหมอมาเป็นผู้ช่วยจากผู้ช่วยจะไปเป็นรองก็จากหมอมาเป็นผู้ช่วยอีก
หมออีกคนจะขึ้นมาเป็นผู้ช่วยแทน
ก็ใช่ไง
อ่าเนี่ยนี่คือขบวนการ
อ๋อ เขาถึงไม่กลัวคุณไงโหเขาตอบแทนกันแบบนี้
เดี๋ยวรอดูผบ.ต่ายเขาสั่งสอบเอาจริงหรือเปล่าสอบแล้วเนี่ยต้องเอาออกจากตำแหน่งก่อนนะต้องให้ไปอยู่ข้างนอกนะถ้าเอาลุกออกจากเก้าอี้นะ รับรองได้ภาพที่คุณต้นหาไม่เจอเนี่ย จะปรากฏ
เอกสารที่หายากที่สุดในโลก
จะหาจะเจอจะเจอรับรองได้ว่าจะเจอเขาซุกกันเก็บอยู่ตอนนี้แต่ว่า
อ่าอ่า ฮะ
มันเริ่มหลุดออกมาแล้ว มันหลุดมาที่ผมหลุดไปที่แพทยสภาหลุดไปที่ต่างๆแล้ว
แต่มันเป็นเพียงแค่ข่าวลือนะครับเราพูดก่อนทั้งหมดนี้มันเป็นข่าวลืออ่า
อ่าเราไม่ต้องไปเอ่ยว่าเป็นใคร อ่า
ปู่พูดแค่นี้เขาก็รู้กันทั้งบ้านทั้งเมืองแล้ว
ก็ขึ้นอยู่วันนี้แพทยสภาเขาฟื้นความเชื่อมั่นศรัทธาของแพทยสภาแล้ว ศาลกำลังฟื้นความศรัทธาของศาลในเรื่องวันที่สิบสามมิถุนาที่คุณชันชัยกับพวกผมไปยื่นนี่แหละสถาบันตำรวจ ในฐานะผู้ในฐานะรองประธานกรรมาธิการพิจารณาพรบปฏิรูปตำรวจนะผมอยากเห็นตำรวจ ฟื้นความศรัทธาเพราะเรื่องของแพทย์โรงพยาบาลตำรวจจะอ้างว่าไม่ส่งเวชระเบียนได้เนี่ย หนึ่งเนี่ยนะผบตรมีส่วนรับผิดนะ ถ้าศาลไต่สวนแล้วมีพบว่าการไม่มอบเอกสารบางอย่างเนี่ยผบตรไม่ควบคุมอย่าลืมว่าคนคุมผบตรชื่ออะไรอุ๊งอิ๊งนะ เสร็จจากชั้นสิบสามชั้นสิบสี่คดีนี้ไปอีกระยะหนึ่งอุ๊งอิ๊งจะโดนหนึ่งห้าเจ็ด
โดนได้ยังไงเมื่อวันอังคารดิฉันมารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคุณพ่อก็ออกจากโรงพยาบาลตั้งนานแล้วนะคะ
ปัจจุบันเขาสอบอยู่ไหมอะแล้วเขาเลิกสอบไปแล้ว
สอบอยู่
คุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกอยู่ไหมอะคุณอุ๊งอิ๊งคุมรัฐมนตรียุติธรรมคุณทวีหรือเปล่าล่ะ
แต่คุณพ่อออกจากโรงพยาบาลไปหลายเดือนแล้วนะคะ
ไม่เกี่ยวความผิดมันเกิดขึ้นต่อเนื่องอยู่ยังไม่จบ
อ๋อ
เขาเรียกเอกสารเวชระเบียนทำไมส่งไปสามร้อยหน้าผมบอกคุณต้นนี้ถ้าป่วยวิกฤตดังนี้ผมถามจากผู้อำนวยการโรงพยาบาลหลายแห่งคณบดีที่เป็นเพื่อนหลายคนนะในอดีตนะ ถ้าป่วยวิกฤตหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดวันจะมีเวชระเบียนกี่วัน
วัน
กี่แผ่น
เอาง่ายๆเลยนะคุณผู้ชม ตีซะว่าสองชั่วโมงทีก็แล้วกันที่เขามาตรวจเพราะคุณวิกฤตนี่
ใช่ ใช่ครับ
จริงๆวิกฤตมันต้องตรวจมากกว่านั้นนะเอาเอาแค่สองชั่วโมงวันหนึ่งสิบ
ครับ
สิบกว่าที
ก็เบ็ดเสร็จเขาเอางี้อาจจะ
ต้องเป็นเป็นพันๆน่ะ
ไม่ต่ำกว่าสี่ถึงหกพัน
อ่าเป็นหลายพันหน้าอ่า
อ่าไม่ต่ำกว่าสี่ถึงหกพันใบ
อ่า
ถ้าวิกฤตมากนะเจียนตายเลยโอ้โหปั๊มหัวใจก็
อ่าเพราะว่ามันต้องให้ยงให้ยาสารพัดเออ
ร้อยแปดสิบเอ็ดวันนะผ่าหัวใจอะไรว่าไปนะซึ่งมันไม่มีเลยอะไม่มี
คนมันจะวิกฤตทีละเป็นร้อยแปดสิบวันเหรอ
มีแค่เจาะสี่รูผมยืนยัน <laughs> ที่ไหลที่เหลือไม่มี
อ่าอ่าอ่า
มันจึงเกิด nursing note แค่สามร้อยใบ แล้วเขียนแค่เนี้ย กายภาพ กายภาพกายภาพนี่ให้ยานวด <laughs> พาเดิน
อืมอืม
อะไรแค่นี้ผมบอกแค่นี้
อ่ะ อ่ะแต่ทีนี้มันก็มีคำถามอีก คุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติ
ครับ
พูดออกมาบอกว่า กรณีของการไต่สวนเนี่ยเผลอๆนะได้ผลเสร็จแล้วมันจะเป็นการเตะหมูเข้าปากหมาก็คือประเด็นแรกคุณทักษิณไปนอนบ้านใส่กำไล
คือ
อี เอ็ม อะไรก็ว่าไปผมมาเพิ่มให้ประเด็นที่สองเลยนะเตะหมูเข้าปากหมาเลยคืออาจจะได้ผลดีกับพรรคการเมืองอื่นนะคุณสมชาย
ก็อย่าไปกลัวการเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้มันความถูกต้องมันสำคัญที่สุด นะเพราะเรื่องที่ไม่ถูกต้องทั้งหมดในบ้านในเมืองต้องแก้ไขวันนี้บ้านเนี่ย เรากำลังจะพังโดยไม่รู้แล้วนะมันคล้ายๆตึกสตงจะถล่มนะโดยไม่รู้ว่าอะไรคือสาเหตุปูน เหล็กแบบคนคุมงานก่อสร้างหรือโทษกันไปโทษกันมา ที่มีปัญหาเพราะ หน่วยราชการไม่ทำหน้าที่ฝ่ายบริหารไม่ทำหน้าที่องค์กรอิสระไม่ทำหน้าที่ แล้วเรากลัวความเปลี่ยนแปลงเหรอครับ เราถึงไม่ยอมตรวจเตะหมูเข้าปากหมา ผมยืนยันนะครับมีผู้ใหญ่ถามผมเฮ้ยคุณสมชายจะไปทำให้แดงกับส้มเหลืองอะไรผมไม่ใช่เลยถ้าความถูกต้องไม่มีนะประเทศนี้ไปไม่ได้นะอันนี้หนึ่งนะสองถ้าจะเตะหมูเข้าปากหมาผมเชื่อคุณนิพิษเนี่ยออกมาดักทางเหมือนกัน เมื่อกี้เหมือนคุณสุรนันท์บอกว่าจะไปจะไปอยู่ตามกฎกระทรวง
คือคุณนิพิฏฐ์เขาไม่ได้เอาใจช่วยหรอกเขาดักไว้ก่อน
เออถูก ก็กฎกระทรวงเนี่ยมันออกมาแล้วมันออกมาเดือนมีนาคมเห็นแล้วแต่ผมก็บอกแล้วว่ามันเข้าไปอย่างนั้นไม่ได้ต้องกลับเรือนจำก่อนถ้าใช้อำนาจส่งไปเลยนะ
อ่า
สองประการหนึ่งคือต้องตัดสินว่าคุณทักษิณผิดก่อน อยู่หรือไปยังไม่รู้นะผิดก่อนผิดแล้วเนี่ยต้องไปไหนก่อนต้องกลับเรือนจำก่อน ทีนี้ต้องวัดใจ ว่าถ้าผิดแล้วเนี่ยจะยอมได้ได้คิดว่าไปอยู่บ้านจันทร์สองล่าหรือว่ากลับเข้าเรือนจำ วันนั้นศาลจะสั่งเอง
คือณขณะนี้ถ้าในในมุมมองของคุณสมชาย คุณทักษิณไม่มีสิทธิ์จะเลือกทาง
ถูก
ณขณะนี้ศาลฎีกา คดีอาญานักการเมืองจะเป็นผู้สั่งตามสมควร
ถูก ถูกต้องโดยใช้หลักกฎหมายเป็นตัวตั้ง
ฮะ
แล้วพิสูจน์ข้อเท็จจริงไปตามการไต่สวนที่ปปชขณะนี้เร่งเอกสารแล้วนะเร่งสอบ เอกสารจากโรงพยาบาลตำรวจแล้วปปชไปศาลเนี่ยไม่ใช่ไปฐานะโจทก์อย่างเดียวนะศาลอาจจะเรียกปปชให้ที่คุณมีมติเอกฉันท์ตั้งกรรมการเต็มคณะสอบไปถึงไหนขอผลที่ศาลสองเรียกอัยการอ่ะอัยการบอกยังไม่มีอะไรก็ว่าไปแต่คุณทักษิณเป็นจำเลยจะต้องให้การว่าตกลงคุณป่วยอะไรบ้าง
เอาเพราะตัวคุณเองอ่ะคุณต้องรู้
ไปศาลเนี่ยต้องบอกศาลแล้วนะตกลงป่วยเป็นอะไร
อ่า
อ่าวันนั้นตกใจเพราะว่าเข้าเรือนจำไปแล้วเครียด
อ่า
ความดันตกอะไร
เส้นโลหิตจะแตกอะไรเงี้ยอ่า
อะไรก็ว่าไปนะก็ให้ได้นะอ่ะผมก็ยืนยันว่าใครก็มีสิทธิ์เพราะอยู่ๆเข้าเรือนจำไปเฮ้ย
มันเครียดอ่ะ
มันเครียดอ่ะอยู่ๆห้องที่ขยายไว้ห้าห้องมันมันเป็นห้องขังนะ
อ่า
<laughs> แล้วแล้วมันแปดปีนะมันไม่ได้อย่างนั้นยังไม่รู้หนึ่งปีนะมันแปดปีมันก็ตกใจอ่ะธรรมดาก็เครียดก็ส่งโรงพยาบาลแต่ว่าข้ออ่อนคือผมมา
รู้อีก อ่าถูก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 
จับ Google ดูก็ได้นะ เมื่อกี้จับก่อนมานะถ้าจากราชทัณฑ์ เรือนจำเนี่ยไปโรงพยาบาลราชทัณฑ์ใช้เวลาสองนาที มาโรงพยาบาลตำรวจใช้เวลากลางกลางคืนอ่ะยี่สิบสองนาทีอาจจะได้แต่กลางวันเนี่ยสี่สามสิบกว่านาที
ยี่สิบสองนาทีนี้ต้องตีนผีด้วยนะ
ใช่ใช่ความจริงคือต้องส่งไปที่ปฐมพยาบาลที่อ่าอันนี้คือจุดอ่อนที่โรงพยาบาล
อ๋อ ที่ราชทัณฑ์ก่อน
ที่ราชทัณฑ์ อ่าแล้วถึงค่อยส่งตัวซึ่งยืนยันว่าโรงพยาบาลราชทัณฑ์มีขีดความสามารถมีห้าร้อยเตียงตึกเก้าชั้นมี ซี ที สแกนมีอะไรหมดครบรักษาได้
คือคุณลัดขั้นตอนเอาง่ายๆเลยพูดตรงๆถ้าถ้าถ้าจะสู้กันมันสู้กันด้วยพยานหลักฐานและเอกสารแน่นอน
อ่า ครับ ครับ
แต่เอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตพักอีกทีแต่หลังพักกลับมา
ครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ